นะครับ กราบสวัสดียามเช้านะครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนมาทำความสะอาดหมู่บ้านของเรานะครับ เช้านี้นะครับ เราก็จะมาทำการกวาดพื้น กวาดถนนหน้าหมู่บ้านของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านเขาก็ได้ทำการกวาดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่าจะถึงในหมู่บ้านของเรานะครับ นี่ครับ เราจะมาช่วยกันความสะอาดนะครับทุกคน วันนี้ครับเรามาสักพักหนึ่งเราก็จะไปตัดไม้ไผ่กันนะครับ แถวๆ ข้างหน้าหมู่บ้านของเรานะทุกคน เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว คำนอก คำนอก ชาวรุ ชาวรุ <laughs> ลูกพี่ คำนอก ลูกพี่ นั่น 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 สุดยอด สุดยอดนะ <laughs> นี่ အဒၣ်ဒွဲၣ်ကဲၤထီၣ်နီၤ, สุดยอด မ့ၢ်ယဲ สุดยอด สุดยอด ခဲကီးလဲၤကဝဲယဲ, လၢပှၤပူၤ, လၢတဒူၣ်ပှၤကွဲး, လဲၤဘူးယၤ, ဘူးယဲ. <laughs> โอเค นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาตรงหน้าหมู่บ้านของเรากันแล้วนะครับ เอ้ย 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 เอ้ย
တၢ်လီၢ်ခံလီၤလဲၣ်, ဝဲတဲတၢ်စ့ဒိၣ်ဘၣ်,
ခုဖဲန့ၣ် ဆီမုၢ်နီၤ, ဆီမုၢ်နီၤ. ဟဲကဲညီဒ်နီၤ, เอาลูกยาว เอาลูกยาว อะไร ชาวลูก อะไร นี่นะแม่เลีย <laughs> เนียดิ เนียดิ เนี่ยว่าเผา แต่ใครไปไหนเนี่ย
สาธารณพีเนี่ยแต่ว่ากี่วันขอพี่เนี่ยจากการกันได้แต่
เจ้าวิ
บ้าเจบ้าเกี่ยว แกไม่เจเนี่ยดูโมปาปุวัตราตมาได้มาด่าแค่ละกอกะเดปกติกละตอรอละวาขอบีดอเนาะ หลอบ้ามูหลอบ้าดาเล ตะขอบีดวอดเนาะ
05861 บ้า
105861
กว่าเลยมึงเนาะมึงเนาะก่อว้าวนะโอ้ my god อะ ไม่ละพับปีดูมึงเนาะก่อบูนะ
อพาตีนั่นนะอพาตี
อพาปีอ่ะ
อพานี
ทับพันนี่นะ มันด้วยเอาลงไปรับพลังวิเลย
ได้เราได้พลังไว้หรอ
ทุกคนเราจะขึ้นไป เก็บขยะกันข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะไป รับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
ไม่ไปแล้วไม่แล้วเลย
ตัวไปวิ่งจ้อยเนาะ
อ๋อเลยอ๋อเนี่ยเลยนะวะ
เอออ๋อ ไม่เนี่ยที่ดูป่ะ
ที่ทราบบ่า บ้าบาพูดเนาะ
เล่เล่ มาตะยากาตะยากาโอ้นะ อับเล่อับเล่
อับเล่นี่มีเดียว
อ๋อปะมูดกับปาริระเอลตาเยโน
พอไปเลยว่าเรามาแล้ววะมาแล้ววะ
อ่าแต่มาแล้ว
อ๋ออ๋อระบาดเดียวอ๋อระบาด ตลอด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 
พวกเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านเสือเจ๋นะ
ถ้าคือเปิดบ้าวิ่ง
เอาไม่รู้ว่าจะเจ๊ บูบ่มาบูเอาไว้พัฒนาเนาะ พัฒนาเนาะไว้ตะวันตอน
มีโอเคเลย
โบยโบยปิด
ไปได้ทิพย์แล้ว
อ๋อ มันไม่เยี่ยมกัน
เนี่ยเราเขียนดอด้วย
ดอนด้วยเนาะ
แต่ดอแต่ละอ๋อแต่เย็บเลยได้
โลกเกคือว่าโลเราอ๋ออะไรเปลี่ยนเขา
บ้ามาเรียนะเบ้
บ้ามาเรีย
บ้ามาเรีย
เอาวีนี่คิดต่อเลยนะ
เอาเด็กเราดอนเลย
<laughs>
ป้า เงินเนี่ยยาคือป้าเนี่ยบ่ผ่านโดนได้จอเนี่ย
เนี่ยที่อ่ะ
ที่ว่า
วันนี้ปะขายคือเตนะมา เนี่ยคุยปะโดเนี่ยเนี่ยเนาะนั่นคนละขี้อ่ะ คำนี้เนี่ยนะ ให้เจ้าผาโด
ดอกว่าแกยา วันแล้วมาว่าได้ไม่เป็น